ลาฟินานใกล้จะเปิดฉากโจมตีเมซ่าแล้วสินะ เอาล่ะ หน่วยพยาบาลทุกหน่วยในค่ายนี้ เตรียมอุปกรณ์ปฐมพยาบาลให้เรียบร้อย อีกไม่ช้า ต้องมีผู้บาดเจ็บมาแน่
ถ้าฉันให้สัญญาณ ยิง ก็ส่งต่อสัญญาณไปที่เรือลำอื่นนะ ยิงได้
พ่อครับ อาวุธพร้อมแล้วครับ
ขอบใจนะลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบนฟ้านั่นมันอะไรวะนั่นนะ
เกิดอะไรขึ้น
ท่านก็ลองมองดูบนฟ้าสิครับ
นั่นเป็นของลาฟินาเหรอนั่นนะ
อะไรเหรอครับท่านพ่อ นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย
งั้นลาเว่น แกรีบพาสลิดหนีไป
แล้วพ่อล่ะครับ
ถ้าพ่อไปแล้ว ใครจะเป็นคนสั่งการล่ะ
แต่
หยุดเถียงพ่อแล้วพาสลิดหนีไปซะ
ครับ เรารีบไปกันเถอะ
นั่นมันราเว่นกับสลิดนี่ แต่ช่างเถอะ เอาเป็นว่าปล่อยพวกเขาหนีไปแล้วกัน เพราะเป้าหมายหลักของฉันไม่ใช่พวกเขานี่เนาะ เอาเป็นว่า ไปเตรียมการโดดร่มดีกว่า
เอ้ยโกยดูไว้ดีๆเลยนะ อย่าให้ทหารราฟีนานบุกเข้ามาได้สักคนเลยนะ เอ๋ยฉันไม่ปล่อยให้พวกมันบุกมาแล้วนะ นี่แกจะห้าว่าฉันตาบอดหรอ เอ๋ยก็ไม่ได้ห้ามไว้งั้นซะหน่อยแต่ฉันจะเดินตามทำไมวันเนี้ย
เฮ้ย หยุดคุยเล่นกันได้แล้ว นี่มันสงครามนะ ไม่ใช่เล่นขายของ
เฮ้ยเป็นไรเออ
อะไรกันเนอะ
ยิงต่อไปสหาย ฆ่าพวกมันให้เรียบ
เอาล่ะ พลร่มทั้งหลาย พวกคุณคือพลร่มหน่วยแรกของลาฟินา ที่จะได้ออกศึกจริง อย่าย่อท้อ ลองคิดดูสิ ถ้าครอบครัวของคุณรู้ว่าคุณตาย พวกเขาจะเสียใจแค่ไหนครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องรอดแล้วกลับไปเจอหน้าครอบครัวเท่านั้น นี่คือคำสั่ง เอาล่ะ ไปกันเถอะ ถึงตาฉันแล้วสินะ หวัดดีครับท่านโอแมน กษัตริย์แห่งเมืองเมสตา ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
แกคือลูกชายของกษัตริย์โทนี่ใช่ไหม
ใช่ครับท่าน พ่อผมก็คือคนที่ท่านฆ่าตายกลางบัลลังก์ของลาฟีนานั่นแหละครับ
แล้วแกทำไมถึงมาบุกที่นี่ล่ะ
ท่านนี่ตั้งคำถามไม่สมกับเป็นผู้นำอาณาจักรเลยนะครับ เป็นคำถามที่แม้แต่เด็กสิบขวบยังตอบได้เลย คำตอบนี้ก็คือ มายึดเมสตาไงครับ
ถ้าแกจะมาบุกที่นี่ก็ผ่านศพฉันไปก่อน
โอ้ เล่นอาวุธตำนานเลยหรือ งั้นฝั่งนี้ก็ขอใช้มั่งละกันนะ
เอ้ย พวกมันบุกมาแล้ว เตรียมหยิบดาบขึ้นมาเร็วทุกคน
แตกหกสวยพี่สวย ปืนพกนี่มันถนัดมือจริงๆนะเนี่ย พวกเราลาฟินานมาแล้ว ไปกันเถอะสหายร่วมรบถล่มเมสตาให้ยับ
งั้นฉันขอก่อนละ
โอ๊ย เจ็บ เจ็บไปทั้งร่างกายเลย มองไม่เห็นอะไรเลย นี่มาอะไรกันวะเนี่ย
ดาบตำนานของเมสตามีพิษและรวดเร็วมาก ฉันได้ฝังเข็มพิษและฟันให้แกตาบอดไปแล้วล่ะ
โอ้ย เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย แต่ก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรผมหรอกนะครับ
ทำไมแกถึงไม่เป็นอะไรเลยล่ะ
นั่นก็เป็นเพราะว่าผมดื่มยาฟื้นฟูขั้นพิเศษมาไงล่ะครับ ยานี้จะทำให้แผลของผมสามารถฟื้นฟูได้ภายในเวลาแค่สามสิบวินาทีเท่านั้น งั้นทางนี้ก็ขอเปิดบ้างแล้วนะ อย่า
งั้นทางนี้ฉันขอเอาจริงเลยแล้วกันนะ มันจบแล้วล่ะไอ้หนู แกไม่มีวันยึดเมืองฉันได้หรอก งั้นเรามาจบเรื่องนี้กันเถอะ ไอเด็กนั่นมันหายตัวไปไหนวะ
อยู่นี่ครับคุณโอแมน ผมว่าคุณสมควรจะเป็นคนที่จะพบจุดจบมากกว่านะครับ งั้นลาก่อนละครับ กษัตริย์โอแมนอัลลาด จุ๊บมะอืมฮันส์เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นิน แล้วโอแมนก็เป็นอาจารย์ของนินอีกที โอแมนเป็นอาจารย์ของฮันส์ งั้น เสี่ยเสี่ย老师老师再见。
สลิดเรารีบไปกันเถอะ นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย สลิดเราแยกกันพาไปดูผู้บาดเจ็บนะ อีกหนึ่งชั่วโมงค่อยมาเจอกันที่นี่
อืม ตกลง งั้นเราไปกันเถอะ
นั่นคุณบุรุษไปรษณีย์นี่ ต้องพาไปไว้ที่ปลอดภัยก่อนแล้วล่ะ
คุณทหารไปเลยไหมคะ รีบพาออกห่างจากไฟก่อนดีกว่า
เฮ้ย ท่านพ่อ ทำไมท่านพ่ออยู่ในสภาพนี้ล่ะ สภาพไม่เหมือนโดนระเบิดเลย นี่มันกล่องเชี่ยอะไรวะเนี่ย ในสถานการณ์แบบนี้ยังมีกล่องรอดมาอีกเหรอ ไหนลองเปิดดูหน่อยสิ
ถึงผู้ที่ได้อ่านจดหมายนี้ ผมขอแสดงความเสียใจด้วย โอแมนอาลาด กษัตริย์แห่งเมสตาได้สิ้นพระชนม์แล้ว เขาได้ถูกฆ่าโดยผม จักรพรรดิลาฟินานที่หนึ่ง ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ไอเวอร์ซูส ไอสารเลว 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 ไอสารเลว
พวกเราทำได้แล้วสินะ
นี่มัน มันเป็นภาพที่วิเศษจริงๆ
ขออาลัยให้กับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้ ทุกคนด้วยนะครับ